เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของ Mark Sotel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะทั้งเกม Bleach Brave Souls แล้วก็เอ่อช่องด้วยนะ ก็เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังจัดตารางไม่ค่อยได้ แต่วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับผมมันก็จะเป็นกาชาเก่าที่ผมยังไม่เคยเปิดนะ นี่เลยไอ้เจ้านี่เลย วันนี้เราจะมาสุ่มไอ้เจ้านี่กัน นี่เลย อุราฮาร่าคิสึเกะ ส่วนฉันก็เนียสไม่ใช่ ก็ วันนี้เราจะมาสุ่มไอ้เจ้านี่กัน กาชาร่วมนิยายพันปีนะ โอเค ก็อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้เราเหลือเพชรแบบร่อยหรอมากพันหกร้อยกว่าเพชรเอง ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตผมน่าจะสุ่มไอกาชาที่เขาฮิตกันนะ ก็คือกาชาร่วมนิยาย กาชาพันปี กาชา The Movie ถ้ามันจำเป็นนะ ก็กาชาอื่นๆต่อให้ตัวเท่แค่ไหนก็ไม่เอาแล้ว รู้สึกว่าเพชรไม่น่าพอแน่นอน เพราะเราก็ไม่ใช่สายเติมหนักซะด้วย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะคุณผู้ชมก็เหมือนเดิม นี่เลย ก็คลิปที่แล้วนะ ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ผมสุ่มได้เจ้านี่ เออ มันชื่อว่าอะไรเนี่ย ฮิราโกะอินจิ นี่เลย อย่างเท่เลยตัวนี้ ร่วมนิยาย แล้วก็ได้เจ้านี่มาเท่เหมือนกันแฮะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นลูกรักอีกแล้ว อีกตัวหนึ่ง เออ อยู่ไหนวะนี่ เจ้าสตาร์จำชื่อได้เลยนี่ สตาร์อย่างเท่เลยตัวปืนเนี่ย อะไรที่เป็นปืนปืนนี่เท่ไปหมดดู สีฟ้า ถามว่าทำไมถึงลูกรักนะเหรอ ดูนี่ ดู ออกมาทำไมเนี่ยสี่ตัวเนี่ยสี่ทับห้าเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า อีกตัวหนึ่งนี่คือห้าทับห้าแล้วนะ มันเลยเป็นลูกรักตัวที่สองของผมเลยเนี่ยแหละ แต่มันก็เท่ดีนะ ถ้าไม่ตายก็ดูเท่ดี แล้วก็ได้เจ้านี่มาด้วย อ่า นี่ ตาเอลอพอลโล แล้วก็จะไปดาวอังคารซะอีกแฮะ โอเค ตัวที่เราได้ก็มีอยู่แค่นี้มั้ง น่าจะใช่แล้วแหละ ที่เหลือก็อ้อลืมบอกไปผมก็อัพสองร้อยเกือบทุกตัวนะ ไม่รู้แหละว่าตัวไหนตัวเก่าก็อัพอัพไปเถอะ เก่งไม่เก่งก็ช่างมาแหละ ขอมาเลขสองร้อยได้แหละ สวยๆทุกตัวก็ยังดี โอเคไป เราจะไปสุ่มกันเลยแล้วกัน มา เจ้าฮูลาฮาร่า คิสึเกะ ส่วนฉันก็นิ่งยัด ยังยังยังไม่จบ โอเคไป step แรก ไป ชึบ เฮ้ย ปฏิเสธ เฮ้อ ข้ามไปเลยครับผม โอ้มีแต่ตัวซ้ำๆทั้งนั้นเลยอ้อลืมบอกไปแฮะว่ามันมีกาชาใหม่ๆกาชานึงด้วยนะ มาตั้งสามตัวเนี่ยตัวใหม่แต่ว่าผมไม่สุ่มนะเนี่ย กาชาตัดสินคาราคูระเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เอาไปสองร้อยเพชรไอ้หนู ชึบ ฮึบปฏิเสธ เฮ้อ ไปกดข้าม โอเคครั้งที่สาม สองร้อยห้าสิบ เฮ้ย ปฏิเสธ โอ้ my god อะไรกันวะเนี่ย โอเคครับผมครั้งที่สี่ เจ้าอุราฮาร่าคิสึเกะไม่น่าล้อเลยเป็นไงส่วนฉันก็เนียส โอ้ยปฏิเสธ เอ้ย สี่รอบไม่ติดอะไรกันวะเนี่ย ชึบอ่ะเข้าไปใหม่ครั้งที่ห้าไงก็การันตีอยู่แล้วแหละ คุณผู้ชมยังไงครั้งที่ห้ามันก็การันตีอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้อ โอ้ไม่ใช่น่ะ เสียงคุ้นๆแฮะ เอ้า วู้ ฮึ วู้มันได้อย่างงี้สิอุราฮาร่าคิสึเกะ ส่วนฉันก็เนียดนี่แน่ขอขอร้อยอีกทีนึงเถอะ ตู้ที่ห้าเลยโอเคครับผมภารกิจเราสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยใน ยังไงไงเราก็ได้อุราฮาร่าคิสึเกะมาแล้วฮ่าฮ่า ไปที่เหลือเราก็ไม่สนแล้ว อู้ อู้ พระเจ้าจอร์จได้ตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งแน่เดี๋ยวก่อนนะไอตัวนี้มันใช่ตัวที่แบบ เออกาชาก่อนหน้านี้หรือเปล่าอ่ะไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่าน่ะ ใช่หรือเปล่าวะหรือมันเป็นตัวเก่าเนี่ย มันน่าจะเป็นกาชาก่อนไอตัวนี้ปะเนี่ยไอที่มันเป็นกาชาก่อนก่อนตู้ที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะแต่ว่าเป็นตัวใหม่ โอเคมาก็ยังดีครับผม <laughs> เอาละครับผมคุณผู้ชมก็ตอนนี้ อุราฮาร่าคิสึเกะของเราโหอย่างเท่เลยก็เลเวลสองร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปก็ค่อยไปปลด limit ทีหลังแล้วกัน ตอนนี้แค่เลเวลสองร้อยก็พออย่างเท่เลยดูดิมีมือมารอ่ะ โอ้โหโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมก็ หรือถ้าใครแนะนำอยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเค